We are back with Fully Booked episode 2. I'm so excited. Episode 1 was so funny. Oh my god. So I think in episode 2, they're still gonna be like making food. And I think maybe in episode 3, they're gonna fly to Japan. Only unless they fly to Japan today. I'm not sure. But yeah, I'm excited. If you're watching this on YouTube, I'm putting it early access on my YouTube membership if you want to join. I post 5 to 6 times a week and I post mostly GMMTV content. So if you want to watch more videos with me, make sure to join the channel membership. And if you want to watch more BLs with me, I have lots of BL reactions on my Patreon. And let's go. Cooking Studio 3 p.m.
เอ๊
มาเข้าโหมดอันนี้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนอื่นขอฝากตัวเป็น ศิษย์แม่ก่อนนะครับ
All right, they have to prepare also the
สวัสดีครับ
เจริญพรลูก
อาหารจานหลักของเรามาแล้ว
dessert and the entree.
จ้าวันนี้คือเมนู
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ กับกะเพราหมูสับ
โอเค
วัตถุดิบหลักคือ
ไก่จ้าข้าว
ไก่ ข้าว
อันนี้ข้าวกลางปี
แม่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็แม่มากับคนขายข้าวกับคนขายข้าวเมื่อกี้นี้
หรอ
บอกข้าวมันไก่จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่
น้ำจิ้ม
She's trolling them.
จิ้ม ด้วย รากผักชีกระเทียม
พริกถ้าจะให้ดีคือต้องใช้ส่วน ใหญ่
Oh, that's a lot of chilies.
ใช่มะนาว
ตาลนี่ครับ
น้ำตาลเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวด้วย
ขิงเดี๋ยวเราไปวิธีทำกันเลยตั้งน้ำก่อนเลย
โอเค
อันนี้แม่ทำอะไรก่อนจ๊ะ
ต้มน้ำตั้งน้ำซุปอันนี้ต้องต้มน้ำซุปตื่นมาต้มน้ำซุปก่อนเลย
อันนี้ต้องใช้เป็นสะโพก
สอง ใส่ลงไปเลย2 อันเราจะต้มน้ำซุปไปพร้อมกับการต้มไก่เลย
อ๋อ
วันนี้เรียนทำอาหารครั้งแรกรู้สึกไงหรอ ยาก
<laughs>
เขามีสูตรของเขาไง มันต้องใส่เท่า ไหร่ปริมาณ
I see Earth is already like in despair.
เท่าไหน มันถึงจะอร่อย สามารถที่จะแบบว่าออกสูตรอาหาร
I feel like Book is gonna be like
เลยเหรอ
อะไรมันเข้า
Dunk is gonna be like taking notes and he's gonna be
ตาแม่วะ
ความรักความรัก
like,
แม่มีหวานใจยังจ๊ะ
โอ้โหรุ่นนี้เราไม่มีก็บ้าแล้ว
ผมแม่เร็วมากเลยดูไม่ทัน
พาครึ่ง
อ๋อแล้วก็เอา
he's like, hey, I'm old. Of course I got someone.
หุยเอาแล้วมาว่ะมันหอมอยู่นะแม่
ช่วงเวลาที่เราว่างเราก็ถกไอ้นี่ไว้เลยทำน้ำจิ้มไว้เลย
น้ำจิ้มหกอ๋อ เอาจริงเป็นการเปิดโลกบุ๊กมากๆคือบุ๊กอะ
Why do I feel like Book is trying to get
ช่วยแม่บ่อยใช่ไหมช่วยแม่กับยายบ่อยแต่จริงๆพอมาเรียนกับเชฟตุ๊กตาแล้วรู้สึกว่าหูมันไม่ง่ายนะมันยากมันมีเทคนิคที่ทำให้แบบอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
extra point from the teacher? Mm-hmm.
รสชาติที่ถูกต้องของข้าวมันไก่ที่แม่ตุ๊กตาเขาสอนมา มันต้องมีความกลมกล่อม คือมีความเปรี้ยว ความเค็ม มีความเผ็ดของพริก มันลงตัว ไม่มีรสชาติใดรสชาติหนึ่งที่มันโดดกันอะไรเงี้ย
Oh my god. <laughs>
นี่รู้สึกว่า พระเอกคือ น้ำจิ้มนะ
Earth looked at the staff like, are we good?
ส่วนไก่เป็นพระรอง
Are we good?
ส่วนน้ำซุปเป็นนางเอก ส่วนข้าวอ่ะเป็นเพื่อนนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห มันคือ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเนาะ
เธอต้องจำช้อนโต๊ะใช่ไหมใช่มันก็หนึ่งช้อนโต๊ะ คนอะไรว่าทำอะไรก็อร่อย
จริง
เนี่ยหนูทำอย่างเงี้ย
แม่ระวังมือนะ มือหนูอ่ะ
โอ้แม่ ทำอาหารหรือเล่นตลกกันวะเนี่ย
Did she actually cut herself? I would cut myself so fast.
หนึ่ง สอง
นิดเดียว
อันนี้สำหรับ3คนนะแม่นะ เขาจะอิ่มไหมอะแม่
โอ้ยเอาเถอะนะกินอะไรเยอะแยะ
อย่าถามเยอะ
She's the chef here. She knows what she's doing.
ไปซาวมา
บุ๊กเราจะได้เรื่องปะ
You don't have to ask her if she knows what she's doing.
ได้เรื่องพี่ เอิร์ธนี่เรามาครึ่งทางแล้ว
เอาหม้อมาเอาหม้อหุงข้าวมาเร็ว
เอิร์ธเร็วๆเร็วๆพี่เอิร์ธแม่
หม้อมันใกล้ใหม่ที่มันจะยกมา
Oh, they're actually using a rice cooker?
ทำไม ไม่คิดถึงหลักความจริงบ้างเลย
Earth is like, why am I even here? Like, do you even need me? <laughs> Every time Earth is doing something, it's wrong.
เรารอกันอยู่อ่ะ
พี่เอิร์ธ
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำในนั้นน่ะมาหุงข้าว
รถไฟไปไหนแม่
แล้วที่เหลือก็เอาไว้ทำน้ำซุป
จอ คุณไม่ง่ายนะเนี่ยพี่เอิร์ธ
ไม่ง่ายแม่พอมีคิวว่างไหมพอมีคิวว่างไหม
พูดได้ว่า
แถวๆสิ้น
โอ๊ย
<laughs>
เดือนอ่ะแม่
I can hear the staff laughing.
ทุบ ทุบทุบ
โปะลงไป
ทุบ
แต่มันเล็ก
If I did this, there would probably still be bones, that's for sure.
รอดอยู่
And someone would die
จากข้าวมันไก่ไก่กำลังเดือดอยู่ตรงนี้เราก็มา
choking on a bone.
ครับ
ผัดกะเพรากันดูผัดกะเพราเป็นเมนูที่ง่ายมากวัตถุดิบก็น้อยมากเลยหมูสับ
หมูสับ
ใบกะเพรา
พริกจินดาเขียวแดงกระเทียม
ครับ
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำตาลน้ำมันหอยแม่จะสอนวิธีผัดไม่ให้มันฉุนนะแล้วมันสุกง่ายแล้วก็อร่อยด้วยหนูต้องตำแยกกระเทียมกับไอ้นี่อ่ะ
ต้องไงนะฮะ
ตำกระเทียมกับพริกแยกกัน
รสชาติที่ถูกต้องของผัดกะเพราหมูสับคือใบกะเพราขึ้นชื่อว่ากะเพราหมูสับมันก็ต้องมีใบกะเพราเป็น signature ของเขาอยู่แล้วต้องเด็ดใบกะเพราให้ถึงพริกถึงขิงนะจ๊ะให้มันแบบเยอะพอกับหมูที่เราผัดเข้าไปอะไรเงี้ยมันจะได้
Right. Oh my god, that's so many chilies.
มีความหอมของใบกะเพราขึ้นมา
โอ้โหถ้าจุดเตา ธรรมดาที่ไหน
คือมันอาจจะกระท่อนกระแท่นไปบ้างเพราะเป็นครัวใหม่ที่เราไม่เคยลองนะฮะเดี๋ยววันจริงเนี่ยต้อง professional แน่นอน
Sure. Find yourself excuses, mister.
หนักกว่านี้นะพวก
ใส่กระเทียมไปก่อน
ปุ๊กจดเทคนิคไว้เลยนะไม่ลืมแน่นอน เอากระเทียมไปผัดน้ำมันเยอะๆหน่อยผัดกระเทียมให้มันเหลืองปุ๊บ
I love garlic.
ใส่หมูแล้วก็เคี่ยวให้มันแบบ
Someone's gonna get hurt.
ใกล้สุกแล้วก็ใส่พริกทีหลังใส่ทุกอย่างไปปุ๊บสุดท้ายจบด้วยเขย่ากระทะแรงๆแล้วก็น้ำมันหอย
The oil is gonna fly.
ราดเพื่อความเงา
Oh, she just adds the basil like this.
อันนี้คือเทคนิคเหรอแม่ น้ำมันหอยทีหลังเหรอแม่
เขี่ยมันออกมายกสูง
หูเผ็ด
Oh, if he says it's spicy, then it must be so spicy.
ไม่เผื่อคนญี่ปุ่นเขากินไงแม่
ถ้าเกิดมันเผ็ดไปอ่ะหนูก็ลดพริกลง
Because if a Thai person says it's spicy, it's spicy, trust me.
อร่อยอ่ะ รสชาติกลมกล่อม มีเค็ม มีหวาน มีเผ็ด
ชอบตรงที่แบบหน้าตามันน่ากินกว่าปกติที่เราทำกันอะ
I mean, look at all the chilies. Oh my god. Ooh. Very nice presentation.
อร่อยปะ
อร่อยมากอ่ะซื้อมากินน้ำซุปด้วย
อร่อยนะ
Are they sure they want to be the chef and not the
สองเมนูที่ผ่านไปคิดว่ารับมือไหว
customer?
คิดว่าทำได้ดีกว่าเพราะเรามีแบบเทคนิคของแม่แล้ว
คือเอิร์ธไม่กังวลอะไรเลยเว้ย กังวลแค่ข้าวมันไก่ แล้วก็น้ำจิ้มของมัน ใช่ เพราะมันยากมาก
Oh, I'm so excited because I want to make this at home. Force like a dad drinking his tea. <laughs> Force give me so much dad energy. Oh my god.
บัวลอยมันม่วงเนี่ยเขาใช้แป้งอะไร
แป้งข้าวเหนียว
ถูกต้องอีกส่วนผสมหนึ่งคือ
Yes,
แป้งมัน
แป้งมัน
Okay.
หวานจะต้องมีอะไร
กะทิ
กะทิจากนั้นมัน
Ooh, that looks so good. <gasps>
น้ำ
You know what? I was trying to find purple sweet potatoes or ube, and I cannot find it in London. It's just impossible. I went to all the Asian markets and they just don't have it. How do I make this if I can't find the ingredients?
ตาลเกลือแล้วก็งา
โอเค น้ำตาลทรายเกลือ
วัตถุดิบมีแค่นี้เองไม่ยาก ขั้นตอนแรกนี่แหละเรื่องมัน เอามาเรื่องมันก่อน
Oh, that purple sweet potato is so pretty. It's so pretty.
นี่
อย่างนี้
เนี่ย
Okay, so wait, did she actually like boil the sweet potato before?
ข้าวเหนียวสาม
แป้งมันหนึ่ง
3 cups of rice flour.
อันนี้มันทำให้อยู่ตัว
Oh, that's a lot.
อันนี้แม่
Oh my god.
บอกเทคนิคหนูนี่ไม่รักไม่บอกเลยนะ
เทคนิค
ใช้กะทิเนี่ย มันจะทำให้แป้งหนูนุ่ม
Oh. Oh my god, that looks so good.
ไม่ได้ใส่หมดนะใส่หมดไม่ไหว
เมนูบัวลอยที่ผมฝันที่จะได้ทำเหนื่อยกว่าที่คิดมากๆ
Well, yeah. Well, yeah.
จริงๆพอมาทำรอบแรกที่ดูขั้นตอนของแม่
You have to make an actual dough.
ยากกว่าส้มตำกับไก่ทอดอะทำไมขั้นตอนมันเยอะเดี๋ยวแป้งมันต้องอย่างนี้ผสมอันนี้ตวงอันนี้
Also,
ต้องคอยดู
this must take so long to make.
นี่ยังงง
Don't you have to leave the dough
ผสมแป้งนวด
to rest for like, oh my god, this is so pretty.
เราทำแค่แบบไม่กี่เสิร์ฟเองอะเรายังรู้สึกเมื่อยขนาดนี้
Well, this is gonna be Force's new workout, punching the dough.
ผมว่าอันนี้ก็สวยแล้วอะ
มันยังไม่เป็นเนื้อเดียวกัน
อ๋อ มันต้องให้เหมือนแบบ เราเป็นไอติมที่ไม่มีตะกอน
เออ หนูได้แล้วแต่ไปบอกเขาเราได้แล้วลองปั้นแล้ว
Oh, she said, Gun, yours looks perfect.
ชอบยังไงก็เอาอย่างนั้นน่ะ
ดังอ่ะเป็นคนจดทุกอย่างไว้ในสมุดโน้ต ตอนแรกอะคิดว่าจะงงเอง เพราะแบบมันมีแบบหลายอย่างเกิดขึ้นมากแบบภายในเวลาเดียวกันอ่ะ มันจะจดยังไง <laughs> ก็คือเราก็จดทุกอย่างไปก่อน แล้วก็แบบใช้ความจำแบบเป็นภาพไว้ก่อน
Yeah, I got a visual memory, so wait, they're making them super small. All right, it's for the inside the soup.
ได้แล้วครับ นี่ได้ไหม
อันนี้ นานไปนิดนึงน่ะ
ฮะ
ลวกนานไปหน่อยลูก
จริงเหรอ ต้องไม่ นานมากเหรอ
Oh no.
แต่ไปรีบใส่กะทิมันก็หาย
โอเค
All right, they have to float in the surface.
ตาล
What's that?
น้ำตาล
Sesame seed?
โอ้ย what?
That is a lot of namtan.
เกลือนี่นะ1 ช้อน
เกลือหนึ่งช้อน
เบาๆนี่นะคนที่ลูกอันนั้นมันพายเรือแล้ว
อ๋อคนอย่างนี้เหรอแม่
Force! Using too much force.
เออน่ะได้แล้ว
Oh, no.
พอแล้ว
Oh!
พอแล้วเนี่ยยัง
โอ้ยหอม
ต่อไปมะพร้าว
Oh, look at that coconut milk.
ระวังมือนะลูกเฉาะมะพร้าวเนี่ยไม่ง่ายนะ
ได้ครับผม
เอาสั่นมาลงเนี่ย นี่แม่ช้าแล้วเนี่ยว้า
โอ้ยโอ้ย
ว้า ล้างหน้าตัวเองแล้วทีนี้
The coconut water is flying. Finally, they can use Force's arms. Oh, this looks so freaking good.
นุ่มมากแม่บอกเลยว่ามันนุ่มละมุนมากเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
อร่อย
Ah, God is so happy. Ooh, I tasted heaven. Oh. <laughs> What is this? What is Force doing?
อร่อยอ่ะ
Look at this. This is a meme. <laughs> This is an actual meme.
Very good.
นี่แล้วมันมีอีกอารมณ์หนึ่งหนูจะทำให้ได้อีกอารมณ์คือมันหนูก็จะต้มแล้วหั่นเป็นชิ้นๆแล้วได้สัมผัสมันอีกรูปแบบหนึ่งใส่ลงไปในนี้
อารมณ์ไหน
Oh.
เอาจริงๆแล้วไม่มีใครน่าเป็นห่วงเพราะว่าเราช่วยกัน3คนดังช่วยจดดังเขาก็จะเตือนว่าเอ้ยอันนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนฟอยเขาก็มีหน้าที่แบบแรงเขาก็เยอะที่จริงเขาทำได้เกือบทุกอย่างนะเขากันว่าเขาทำได้
Yes. Dunk is definitely your brain. Gun, you're the entertainment. <laughs> Well, Gun actually can cook because he literally was just on the cooking show, so.
อันนี้ เรียบร้อยหมดแล้ว แม่ บอกเคล็ดลับอะไร เรียบร้อยแล้ว
ครับแม่
ลองทำให้แม่กินสักถ้วยหนึ่งหนูไปทำให้แม่ชิมอย่างละจานไป
ได้จ้ะ
โอเค
หนึ่งถ้วยเดี๋ยวแม่มาตรวจนะลูกนะ
ได้ครับ
ไปแล้วเด้อ
Are they trying to do it on their own? I don't know how that's gonna go.
เราต้มไก่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็
ใช่
ทำน้ำจิ้มดีกว่ามาน้ำจิ้มเนี่ยยากบอกเลย
จริง
This is very useful though, what they're learning, because they can do that at home after. If they want to impress someone,
ได้อยู่หน้าตาขายอยู่
they got the skills.
อร่อยเหรอ
หวานเกินหวานเกิน
<laughs> I knew as soon as he did this, I knew it was not good.
จิ้มยากมากทำตามแม่ทุกอย่างเป๊ะๆพยายามจะหั่นให้มันเล็กที่สุดสุดท้ายรสชาติมันไม่ได้อะ
น้ำจิ้มเททิ้งไปแล้ว
The despair in their eyes.
น้ำจิ้มเททิ้งไปแล้วรอบนึงเพราะว่ารอบแรกอ่ะคือ เราก็ตั้งใจฟังแม่
I swear to you, Earth is a comedian.
ตุ๊กตาเขาแบบ ดูเขาใส่นู่นนี่นั่นอะไรแต่พอมาทำเองมันไม่เหมือนกันไงกับบุ๊กก็แบบช่วยจัดกันเต็มที่จนสุดท้ายแล้วก็อ่ะพอกินได้
ได้
Finally?
โอเค
Okay.
อันนี้ขยำอันนี้ก่อนเลย
ขยำขยำบดบดใช่ไหมอะแป้งข้าวเหนียวเต็มถ้วย3ถ้วย แล้วก็แป้งมัน1ถ้วยบัวลอยมันม่วงญี่ปุ่นเนี่ยใช้ไปสี่หน้า <laughs> แค่อันเดียวมันเป็นเมนูที่ไม่ได้ตายตัวอะอย่างแบบมันจะมีน้ำแบบหนึ่งใช่ไหมแล้วอยู่ๆแบบมาครึ่งเงี้ยอันนั้นมันแล้วแต่แป้ง ด้วยมันก็จะแบบตามไม่ได้ 100% ต้องแบบ
Yeah, it's kind of like in the moment.
adapt เอา
กันว่าสูตรเราอะใส่ได้อีก
สูตรเราใส่ได้อีก
Are you sure?
น่าจะต้องเติมน้ำตาล
ไม่แต่รอบแรกกันชิมแล้วมันหวานไปนิดนึงเราต้อง
เราหวานไปใช่ปะ
เอาเกลือใส่เข้ามาเพิ่ม
I love salt. Ugh. I really want to bite on those sweet potato.
มันได้ปะเนี่ยพี่บอสงา
มันยังไม่เต้นเลยหนูแป๊บนึง
What is this?
เนี่ยมันเริ่มเหลืองแล้วมันเริ่ม เหลืองแล้ว
This is...
ก็ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวมันจะเหลืองเกิน
I don't... This is the sesame seeds? I don't know. Look at those muscles. Look at those veins.
อันนี้เป็นมันที่กันต้มไว้เมื่อกี้แบบเอามาใส่
หั่นเต๋าหรอ
ใช่
Oh, he made them in cubes.
เสร็จแล้วครับ อร่อยนะ ก็คือเป็นบัวลอยที่เรากินแล้วรสชาติมันออกมามันก็ต้องเป็นแบบเนี้ยก็คือบัวลอย
That is so much sugar, but it looks so good. Are they going to add less chili?
ใส่หมูผัดจนน้ำออกมาแล้วก็ใส่น้ำต้มสุก
เขาบอกว่าให้สุก 50% แล้วก็อะไรต่อนะ
ใส่น้ำปลา2ช้อนโต๊ะพี่เอิร์ธเฮ้ยอร่อย
<gasps> Earth is such a mood. Oh my god. I feel like it's just
เรียบร้อยครับ
Book supervising
ข้าวมันไก่กับ
Earth.
กับกะเพรา
ผัดกะเพราหมูสับเรียบร้อยแล้วรอแม่มาตรวจนะครับผม
ใช่ ใช่
ดูซิว่าจะเป็นยัง ไง
And then she's going to tell you it's disgusting. <laughs>
ว่าไงครัวนี้เป็นยังไงบ้างลูก
เชิญตรวจจ้ะ
โอ้โห
เสร็จแล้วครับ ข้าวมันไก่กับกะเพราหมูสับ
This has no flavor. It is undercooked.
ข้าวมันไก่หน้าตาดี หนังสีทองด้วย
โอ้
แม่ไม่เน้นอะไรแม่จะลงน้ำจิ้ม
ฮะค่อยๆจิ้มนะแม่ค่อยๆแบบทีละนิดทีละนิด
เอ้แต่สีสันมันน่าได้นะ
How can you taste the sauce? She has like too much rice.
อร่อย พอออกวัดออกวาได้ไหมแม่
ได้
โคเลโคเล
ไก่ดีไก่ดี
Okay.
หอม
She's proud.
หอมของแม่ โอ้ยอันนี้ได้ปรับปรุงข้าว
ครับ
ได้ครับ
อันนี้ก็หวานอีกนิดนึงมากะเพรา
ได้ครับ
หน้าตาเป็นไงแม่หน้าตา
อันนี้มันขาดความเงาไปนิดนึง มันเหมือนกะเพราทั่วไป
Is that good or bad?
อีกนิดนึงนิดนึงมันยังไม่สุด เนี่ยเดี๋ยวดูนะถ้ามันปริมาณแค่นี้หนูเพิ่มนี้
ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบกะเพรามันง่ายแต่จริงๆไม่ใช่จ้ะมันมีเทคนิค
They need to cook it more.
เขย่ากระทะเปิดไฟทำยังไงให้หมูมันเด้งสู้ฟัน
อ๋อมีความเงา
มันรัดตัวมากขึ้น
อ๋อเข้าใจเขาว่ารัดตัวแล้วก็ลองชิมดิมันเด้งเด้งขึ้นอ่ะ
ใช่
It is literally like smoking. It must be so hot.
มันหมูกับเนื้อหมูที่มันแบบจุยซี่นิดนึงแล้วมีความแบบกรึบๆอะไรเงี้ยปรับนิดหน่อยเพิ่มนู้นเพิ่มนี้อีกนิดนึงอะไรเงี้ยก็กินได้แล้วสามารถรับประทานได้แล้ว
It looks good here because they're all together, but I don't know how they're gonna do it in Japan.
ยังไม่ต้องชิมเลยเห็นปุ๊บก็รู้แล้ว
That it's not good?
ถั่วจะสุกงาไหมแล้วเนี่ย
ไม่เกิน
It's burnt!
งา มันไหม้ไปหน่อย พองามันไหม้
Oh my god, you can see it on Dunk's face.
งา มันไหม้ไปหน่อย พองามันไหม้มันก็ขมจริงๆ ขมติดปลาย ต้องดูงาให้มันดีกว่านี้ ไม่งั้นมันจะ
I don't even know you could like do that with sesame seeds.
รู้เลยว่างามไม่แม่ชิมนะ เนื้อบัวลอยมันเละไปนิดนึง
So that means they're overcooked? <laughs>
แต่หนูต้องลดเค็มลงนิดนึง
ได้ครับ
เพราะหลายๆคำแล้วมันเค็มที่คอ
Literally, Gun said he added salt.
รอบแรกเรารู้สึกว่ามันอาจจะแบบหวานเกินไปนิดนึงทำเองเราก็เลยเพิ่มเกลือลงไปหน่อย <laughs> กินไปกินมาแม่บอกว่าเริ่มเค็มคอ
ถือว่าผ่าน 70% กลับไปฝึกกันเยอะๆนะ
Gun said, oops, it's my fault.
เก่งแล้วอ่ะ
โอเค
แม่โอ้ยเจริญพอลูกแม่
รู้สึกว่าผ่านอยู่นะ แบบเชฟก็แบบให้แบบ 70%
How are they gonna find all those ingredients in Japan though?
เพราะมันเป็นครั้ง
Do they have like fresh coconuts where they're going?
Oh yeah, the entry. <gasps> Oh my god, Pond is back! Yay.
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าหนุ่มเป็นใคร
Oh, I know already this is gonna be chaotic because Earth and Pond together. Perf. <laughs> This is our ship name, Perf. This is gonna be...
มาทำไมที่นี่
Who is this handsome man?
pond naravit ครับ ก็เลยรีบมา
แล้วพูดธรรมดาจะเข้าใจง่ายกว่า เรามาเรียนต้มยำกันก่อนดีกว่า
โอเคตัดบทเร็วป่ะ
วัตถุดิบหลักก็คือกุ้งขาวทั่วไปข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักชี
This looks complicated already. Too many ingredients. <laughs> Look at all the ingredients.
เห็ดนางฟ้าพริกทอดเดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงมีน้ำปลา
How are they gonna find those ingredients in Japan?
มีมะนาวอีกแล้วเหรอแม่
ขั้นตอนการเตรียม
Like those type of mushrooms. Galangal, I've never heard of this.
โอ้ก็แม่
Because she is.
ตามรอยแม่ปะ
Because she is.
ทำอะไรนะอยู่บ้าน
นี่
ไม่ได้สิ
โอเคปอน
มันลื่นแต่มันโดนมือลูก
นี่เหรอ
อย่าทำอะไรเป็นเยอะลูกเหนื่อยให้มันทำหัดทำนะการจับมีดอย่าไปจับล่อไอ้นี่มันโอ๊ยไปนอนไปลูกไปไปนอนไปลูกไป
หลังจากที่ได้เข้าครัวจริงครั้งแรกนะครับ อยากบอกเลยว่านี่
Pond is only here for entertainment purposes.
เพราะปกติแล้วเป็นคนที่คือชอบดูคลิปทำอาหาร แต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าครัว ความยากของผมน่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์มากกว่าเพราะผมไม่เคยเข้าครัวเลย ไม่เคยรู้วิธีการหั่นผักหั่นมีดเลยเพราะว่าไม่เคยลองทำมาก่อน
Oh no, someone's about to lose a finger.
กุ้งมันมีอย่างนี้นะหนึ่งล็อกจะหลุดสองอันอย่างนี้
ครับผม
อ่ะพอสองล็อกนี้
อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ป่ะค่อยๆก่อนนะผมต้องค่อยๆก่อนแล้วก็ตรงนี้
ถ้าหนูทำอย่างนี้กุ้งมันก็จะเวียนหัวนะหันหัวมันไปหันหัว
เขาเสียชีวิตแล้วแม่เขาเสียชีวิตแล้ว
คือปอนเพิ่งมาใช่ไหมตอนหลัง
And this has turned into a comedy club.
อิทธิฤทธิ์ของแม่ปอนก็เป็นตัวเองเลยถามนู่นถามคือปอนเป็นเด็กช่างสงสัยอยู่แล้วโดยปกติอะปอนก็จะถามนู่นถามนี่ก็ตลกดีเอ็นดูเอ็นดู
This looks so complicated.
ส่วนเราน้ำเดือดแล้วเมื่อกี้เราใส่เกลือไปแล้วใช่ไหมเอาเก้า
ใส่เกลือยังเสร็จแล้ว
ใส่แล้ว
โอเค
เติมน้ำปลาลงไป2ช้อนโต๊ะ
Oh, they're using palm sugar.
อ่ะพอมันเดือดสักพักหนึ่งแล้วเราก็ใส่กุ้งที่ลวกลงไปใส่ทุกนั้นลงไป
เฮ้ยเหมือนจะง่ายกว่าเหมือนจะง่ายกว่านี่เลยข้าวมันไก่เลยอ่ะ
Really?
เขาบอกทำง่ายแต่อร่อยยากแม่บอกมา
เอาใส่
ตอนมันใส่เยอะ
ทำไมไม่ใส่พร้อมกันแล้วลูกจะสุกพร้อมกัน
Pond is regretting his life choices right now. He's like, why am I even here? I should have stayed with Phuwin. I was fine.
อุ้ยเสร็จแล้วเหมือนเสร็จแล้วเลยอะ
Oh my god.
นมสดเราจะไม่ใส่ในขณะที่น้ำร้อนแล้วก็น้ำมันเดือดแรงๆเดี๋ยวมันแตกมัน
เอาจริงคิดว่าเมนูเนี้ยจะเป็นเมนูที่ยากที่สุดแต่บุ๊กรู้สึกว่าเป็นเมนูที่ง่ายที่สุด
Really?
เราอะสามารถแบบต้มทุกอย่างไว้เลยปุ๊บแล้วก็ค่อยมาปรุงทีหลังอะบุ๊กว่ามันง่ายน่าจะง่ายที่สุดนะยากปอกกุ้ง
Oh, okay, okay.
เออปอกกุ้งแค่นั้นเลย
โหรุนแรงจังลูกอ่ะ
That's gonna be so spicy.
เอาผมทำเบาก็โดนว่าทำแรงก็โดนว่า
มันก็ต้องมีบ้างบางอย่างอะไรแรง
น้อยใจน้อยใจ น้องน้อยใจ
โห
อร่อยเหรอ
อร่อยนะ
จัดจ้านในย่านนี้แล้วอ่ะ
โอ้โหอร่อยนะเนี่ยโอ้โหบอกเลยถ้าคนญี่ปุ่นกินแบบเนี้ยอร่อยเลยอะ
Pond is only here for a free trip to Japan. That is his only reason to be here in this kitchen.
รายละเอียดมันเยอะนี่ว่าขั้นตอนเวลาในการแบบลงวัตถุดิบลงส่วนผสมอ่ะใช่มันเยอะ
เตรียมวัตถุดิบเนาะ ความรู้สึกผมนะรู้สึกว่ามันง่ายกว่าข้าวมันไก่หรือเป็นเพราะเรามีแบบ
เออ
มีบทเรียนแล้วไม่รู้อะว่าเราต้องจดอะไรบ้าง
เออ
เมนูสุดท้ายแล้วแม่ผัดไทยกุ้งสด
อ่ะเรามาดูวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างผัดไทยก็ต้องใช้เส้นจากนั้นก็กุ้งจ้า
ครับ ครับผม
แล้วถั่วงอกไอ้นี่กุ้ยช่ายแล้วก็ไข่หอมแดงหัวไชโป๊แล้วก็นี่กุ้งแห้งน้ำปลาน้ำตาลแล้ว
Wow.
น้ำปลาน้ำตาลครับผม
ก็ มะขามเปียกพริกป่นถั่วป่นมะนาวเครื่องมันเยอะเรื่องมันเยอะ
อะไรอะแม่
There's so many ingredients.
แต่ว่ามันอร่อยได้ง่ายๆ เอาน้ำมันมาใส่ก็ทอดกุ้งกับเคี่ยวซอสไปพร้อมกัน
เนี่ยประมาณเนี้ย
แรงไปลูก
อ๋อนี่เรา เท เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
That's so much oil.
ทอด กุ้ง
Oh my god.
ถ้าจะทำผัดไทยให้อร่อยอ่ะ
Oh.
ทริคสำคัญของเขาคืออะไรแม่
เส้นต้องไม่กอดกันแล้วก็ไม่เปื่อยจนเกินไปส่วนน้ำซอสเนี่ยเราก็ทำรสกลางๆ
ครับ
ขาดหวานแล้วก็ไปเติมน้ำตาลทราย
อ่า
ขาดเค็มแล้วก็ไปกุ้งแห้งมันพาเค็มอยู่แล้ว
จริงๆแล้วว่าเอิร์ธอะใน part 2อะต้มยำกุ้งน้ำข้นกับผัดไทยอะเอิร์ธจะไม่ค่อยได้ทำเอิร์ธจะให้ทางน้องเขาทำให้ปอนทำอะไรเงี้ยเอิร์ธจะเป็นคนจดสูตรมากกว่าส่วนน้ำปรุงมันอะมันก็เป็นสูตรตายตัวอยู่แล้ว
What is that? That's the paste.
เดือดยังอะแม่ได้ยังอะ
Oh, that's the peanuts that are making it this color.
ยังนี่ก็ใจร้อน ปล่อยมันไป
โอเค
ไม่ใช่ยกขึ้นยกไม่
อ๋อ
ปล่อยไปก็ปล่อยมันเลย
ฟองมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมวนตัวทั่วกันอย่างนี้เป็นเหมือนรังผึ้ง ผัดเส้นรอแล้วก็ค่อยผัดไทยมา ถ้าหนูใส่น้ำมันเยอะเส้นมันก็จะกอดกันเป็นก้อนนี่คือเทคนิค
This really makes me want to cook.
ใส่น้ำซุปลงไปนิดนึง ใส่ไปเพื่อให้เส้นน่ะ มันสุกมันนิ่มอ่ะ
อ๋อ โหความยากของผัดไทยบุ๊กว่ายากตรงที่เราสามารถทำได้แค่แบบครั้งละจานแล้วยิ่งไปที่นู่นมันแบบต้องปริมาณมากๆอีกอะครับต้องคำนวณสูตรดีๆอะ
Wow.
พอเราได้สองส่วนนี้แล้วทีนี้เราก็จะมามิกเหมือนที่เขาบอกว่ารวมกัน
อ๋อแสดงว่า
Oh, that's how she cooks the eggs.
ได้เลยดิแม่
เพิ่งจะรู้เหรอเพิ่งจะรู้เหรอ ตั้งนานแล้ว
Oh.
หนูจะร้อนใช่ไหม
Oh.
ที่แบบมันตอนทำข้าวมันไก่อะไรอย่างงี้
Oh. Oh, wow. Wow, wow. It does look good.
หอมมากครับ หอมซอสมากๆอร่อยนะ
They've been eating so much.
แต่ที่พี่บุ๊กบอกอาจจะ
Pond is hungry.
โอเคทั้งหมดทั้งผัดไทยแล้วก็ต้มยำกุ้งเนี่ยผมพอเข้าใจ แล้ว
You think you know.
ขอไปเรียนเพิ่มอีกนิดนึง
You think.
myself นะครับผมฝึกทำ
Doesn't mean you know.
หลังจากที่ได้เรียนมาวันนี้ใช่ไหมครับผมรู้สึกเลยว่าที่ต้องไปแบบไปฝึกเนี่ยคือไหวพริบและความเร็ว
แม่เชฟบอกที่เหลือเนี่ยโอเคหมดแล้วสำหรับครั้งแรกเลยนะแม่บอกว่าเก่งมากแล้วสิ่งที่ต้องไปฝึกเลยก็คือจุดบกพร่องที่เราพลาดไปนั่นแหละครับ
ใช่ผมรู้สึกว่าแบบเราฝึกไปฝึกมาเดี๋ยวเราเก่งขึ้นพร้อมไปเสิร์ฟให้ทุกคนในร้านเราแน่นอนครับผม
รู้สึกว่าทั้ง 6 คนเนี่ยทุกคนมีความสามารถหมดสามารถลุยปัญหากันได้แน่นอน
เดี๋ยวเราต้องไปดูหน้างานอีกทีมันเป็นยังไงวัตถุดิบมันเป็นแบบไหนเราจะได้เห็นภาพชัด
ก็อยากให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยตอนนี้นะครับพวกเราทั้ง 6 คนเลยดีกว่าก็พร้อมมากๆแล้วสำหรับการไปเปิดร้านที่ญี่ปุ่นนะครับก็อยากให้ทุกคนมากินกันเยอะนะครับแล้วเจอกันครับ
Oh my god, I'm so excited for them to be in Japan.
โอเคครับวันนี้จบการเรียนการสอนในการทำอาหารในวันนี้ขอให้ทั้ง 6 คนนะครับขอบคุณคุณแม่ตุ๊กตาด้วยนะครับ
ขอบคุณที่ใจเย็นกับพวกเรานะครับ
รู้ได้ไงคุณ
Thank you for your patience.
วันนี้แม่บอกเลยว่าเวลามันน้อยแม่ก็สอนได้แค่นี้แต่หนูก็เก่งนะได้เต็มที่แม่ก็จะฝากว่าให้หนูกลับไปฝึกฝนตั้งใจแล้วก็อดทนรับรองไม่มีอะไรยากเกินไปที่เราจะทำได้นะลูกนะมีปัญหาอะไรโทรมาหาแม่ได้แม่ยินดี
ขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณ Greyhound Cafe นะครับที่เอื้อเฟื้อครัวให้พวกเราทั้ง 6 คน
Oh, thank you Greyhound Cafe.
แล้วก็เจอกันที่ญี่ปุ่นครับ
Oh, are we gonna get a teaser for the next episode?
Next episode fully booked.
I just want to see Pond in Japan living his best life. That's what I want in life.
ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ Fully Booked
Look at Pond, he's already like so excited.
ตอนนี้นะฮะเราก็ถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตเรียบร้อยแล้ว
ก็จะมีวัตถุดิบที่เราต้องการนะฮะ
How are they even gonna find the ingredients?
ตอนนี้เราเหลือ 4 อย่าง
ก็นั่นแหละครับ เจอความว่างเปล่า เพราะว่ามันไม่มี แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว เราหาทางได้
เดี๋ยวของที่มันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนในไทยอ่ะเราจะลองปรับเปลี่ยนอาจจะ apply เอาดู
Okay, that's what I was wondering, like the ingredients.
เราจะมีเวลาใน 15 นาทีแรก appetizer จานแรกต้องเสิร์ฟ
15 นาที 10 เสิร์ฟ
3 นาทีครึ่งครับ
มันจะทันเหรอ 15 นาทีอะ
ไม่ทันครับ ไม่มีทาง 100%
กดดันค่อนข้างมากเลยครับ
บอลไป
Plus, the kitchen is so small.
แอบกลัวว่ามันจะมีอะไรที่มันเป็นหน้างานหรือเปล่า
Oh no, someone's gonna die.
ยังไม่พร้อมขายครับ
ต้องเอาจริงนิดนึง
เสียใจนะ เพราะว่าแบบเราก็รู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่ด้วย
Oh no! It's Gun crying! Oh my god! No! Oh, I like this. <laughs> Oh no, Gun is crying. They must have so much pressure. Oh my god, I'm so excited for next episode. Right, that was like my first concern, the ingredients. How do we even find it? Because those seem like really Thai ingredients for Thai dishes. Like, how are you gonna find fresh shrimp in the middle of Tokyo? <laughs> I don't know. Well, oh my god, I'm so excited. But you see, even like they did it, they learned it, but they learned, it's like if you learn something in a special environment and you change the environment, then it all goes like away. Because they learned in that specific kitchen. If they have to do it again in that kitchen, they probably will know how to do it. But if they switch and have to do it in a different kitchen with different pans, that's completely different. It must be so hard. But what I want to know is, who are going to be the customers? Are they going to be fans? Because I'm like, when did they even shoot this? Did the fans know that they were shooting this? I don't know. Anyways, I'm excited, guys. Thanks so much for watching, and I will see you in the next video. Bye.